เทพศิรินทร์เทพศิรินทร์พวกเราจงเชียร์เร็วไวเอ้าจงรีบเร่งเข้าไปอย่าย่อท้อใครเลยพวกเรา รุกเข้าไปแล้วหันมันให้ไม่เหลือแต่เงาเทพศิรินทร์ของเรารีบชิงไปเอาซึ่งความมีชัยความมีชัยความมีชัยมีชัยชัยโย เทพศิรินทร์เทพศิรินทร์พวกเราจงเชียร์เร็วไวเอ้าจงรีบเร่งเข้าไปอย่าย่อท้อใครเลยพวกเรา รุกเข้าไปแล้วหันมันให้ไม่เหลือแต่เงาเทพศิรินทร์ของเรารีบชิงไปเอาซึ่งความมีชัยความมีชัย
สวัสดีครับลูกแม่รำเพยที่รักทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรำเพยบานเมื่อวานนี้ เหมือนกันเช่นเคยครับลูกแม่รำเพยทุกคนครับเมื่อเรามาพบกันทีไรนั่นก็หมายความว่าพวกเราชาวเทพศิรินทร์นั้นได้ไปสร้างชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ทางรายการรำเพยบานเมื่อวานนี้ นะครับก็เป็นจะเป็นสื่อกลางนะครับในการนำเสนอภาพนะครับเพื่อมาทบทวนความทรงจำดีๆเหล่านั้นนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปชมการแข่งขันในสนามหลายคนอาจจะติดธุระหรือติดงานนะครับรายการรำเพยบานวันนี้ก็จะนำภาพเหล่านั้นมาให้พวกเราได้รับชมครับ เหมือนกันครับวันนี้วันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับที่สนามการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับเป็นการแข่งขันมูลนิธิไทยคมนะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ คัพมูลนิธิไทยคม สองพันเก้า นะครับเป็นการแข่งขันรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากนัดที่แล้วนะครับเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมนะครับทางสมาคมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์นะครับสามารถเอาชนะจุดโทษนะครับ ผลรวมสกอร์ทั้งในเกมแล้วก็จุดโทษนะครับห้าประตูต่อสองครับสามารถผ่านเอาชนะสโมสรภูเก็ต เอฟ ซี มาได้นะครับจึงผ่านมารอบ จึงผ่านมาแข่งขันในวันนี้นะครับซึ่งสมาคมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ จะพบกับ การทำการแข่งขันนะครับกับสโมสรรัตนบัณฑิตนะครับจากดิวิชั่นหนึ่ง ผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าทีมสมาคมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์นะครับก็ไม่สามารถต้านทานนะครับความแข็งแกร่งแล้วก็เรียกได้ว่าประสบการณ์ที่เหนือชั้นกว่านะครับก็ พ่ายแพ้ไปนะครับด้วยกันสามประตูต่อศูนย์นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยนะครับสมาคมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์แล้วก็ตลอดจนนะครับ พี่น้องชาวเทพศิรินทร์นะครับก็ได้มา พิสูจน์นะครับว่าความเป็นเทพศิรินทร์นะครับพวกเราก็มาร่วมแรงร่วมใจนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์พวกเราอย่างสม่ำเสมอนะครับมาไม่ได้หายหน้าไปไหนนะครับก็ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้าก็ยังมีครับการแข่งขันกีฬาก็ย่อมมีแพ้มีชนะเป็นของธรรมดานะครับสำหรับวันนี้ครับรายการรำเพยบานก็ได้ไปเก็บภาพเหล่านั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ธรรมนูญเผ่าทองจีนด้วยนะครับเทพศิรินทร์รุ่นเก้าสิบแปดนะครับที่สามารถนำภาพสวยๆเหล่านี้นะครับมาให้พวกเราได้รับชมกันนะครับขอบคุณพี่ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เมื่อพวกเราพร้อมแล้วนะครับไปพบกับภาพความประทับใจเหล่านี้ได้เลยครับเชิญครับ